SPayLater นะคะ เป็นโปรแกรมผ่อนสินค้ากับทาง ช้อปปี้ เขาเองโดยตรงนะคะ ใครที่สมัคร SPayLater ผ่านแล้วอนุมัติแล้วได้วงเงินแล้วนะคะ ในคลิปนี้จะบอกวิธีการกดผ่อนของกับ ช้อปปี้ นะคะ วิธีการก็กดเปิดเข้าไปในแอป ช้อปปี้ เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ ตรงมุมบนขวามือบนสุดตรงนี้นะคะ จะมีรถเข็นนะคะ ในคลิปนะคะได้เลือกสินค้าที่จะผ่อนเอาไว้ในรถเข็นแล้ว หนึ่ง ชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะกดผ่อนให้ดูโดยใช้วงเงินจาก SPayLater ที่ทาง ช้อปปี้ เขาให้มานะคะ เราก็ไปกดเข้าไปตรงรูปรถเข็นเลยค่ะ นี่นะคะสินค้าที่จะซื้อนะคะ ชิ้นนี้อยู่ในรถเข็น เราก็ไปติ๊กถูกหน้าสินค้าที่เราต้องการจะจ่ายเงินนะคะ ติ๊กลงไปทีนึงค่ะ พอเราติ๊กถูกหน้าสินค้าที่เราจะชำระเงินแล้วนะคะ ร้านค้าร้านค้านี้เนี่ยเขาให้โค้ดส่วนลดของร้านค้าด้วยนะคะ นี่นะคะ สามสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเรากดตรงนี้นะคะ เข้าไปทีนึงนะคะ เพื่อที่เราจะรับส่วนลดนะคะ พอเรากดส่วนลดเสร็จนะคะ ยอดชำระทั้งหมดจะขึ้นมาโชว์ตรงนี้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ สินค้าราคา สามพัน นะคะ ส่วนลด สามสิบ บาท ยอดรวมทั้งหมดที่ต้องชำระนะคะ ก็ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะชำระเงินนะคะ เราก็กดลงไปตรงคำว่าชำระเงินค่ะ พอกดเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ สังเกตดูนะคะว่าขั้นตอนทุกอย่างนะคะ ยังเหมือนกับที่เราสั่งซื้อสินค้าตามปกติอยู่เลยนะคะ ยังไม่มีอะไรแตกต่างเลย พอเข้ามาที่หน้านี้เราก็ตรวจดูที่อยู่นะคะ ว่าที่อยู่ที่เราจะให้จัดส่งเป็นที่นี่ใช่ไหมนะคะ สินค้าเป็นตัวนี้แล้วก็ราคาเนี่ยเป็นราคาที่ได้รับส่วนลดที่เมื่อกี้นี้เรากดหรือยังนะคะ นี่นะคะก็ขึ้นมาถูกต้องแล้วนะคะ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ทีนี้ถ้าใครมีส่วนลด ช้อปปี้ นะคะ เราจะกดใช้ส่วนลด ช้อปปี้ หรือจะกดใช้เหรียญอะไรต่างๆ เราก็ตรวจสอบดูนะคะ พอเราตรวจสอบดูแล้วเนี่ยว่าเราได้ใช้โค้ดต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะสั่งสินค้านะคะ เราก็กดลงไปตรงคำว่าสั่งสินค้าตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าช่องทางการชำระเงินนะคะ วันนี้เราจะซื้อสินค้าแบบผ่อนนะคะ หรือว่าซื้อก่อนจ่ายทีหลัง เราก็มากดตรงนี้นะคะ คำว่า SPayLater นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวกดเข้าไปตรง SPayLater เลยค่ะ เมื่อกี้นี้เรากดคำว่า SPayLater เข้ามานะคะ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ หน้านี้เนี่ยเขาจะให้เราเลือกจำนวนเดือนนะคะ ว่ายอดเงินเมื่อกี้นี้นะคะ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ เราจะจ่ายชำระกี่เดือนนะคะ ก็จะมี หนึ่ง เดือนนะคะ ก็คือกดตรงคำว่าช็อปก่อนจ่ายทีหลัง เขาจะบอกเลยนะคะว่า เอ่อ พอถึงวันที่ สิบ เดือนหน้านะคะ เราจะต้องจ่ายยอด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์นะคะ ถ้าจะผ่อน สอง เดือนนะคะ ก็จะเป็นเดือนละ หนึ่ง พันห้าร้อยสามสิบ บาท แปดสิบสอง สตางค์นะคะ แล้วก็ถ้าเราจะผ่อน สาม เดือนนะคะ ยอดก็จะเป็น หนึ่งพันสามสิบ บาท แปดสิบหก สตางค์อย่างนี้นะคะ ในนี้นะคะ เขาจะโชว์ดอกเบี้ยให้เราเห็นเลยนะคะ ว่ายอดที่เราจะผ่อนนะคะ เราจะต้องเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่ เราก็เลือกจำนวนเดือนที่เราสะดวกนะคะ กดจิ้มลงไปทีนึงนะคะ หน้าเดือนที่เราต้องการจะเลือกนะคะ ในคลิปนะคะ จะกดเลือก สาม เดือนนะ เราจิ้มลงไปตรง สาม เดือนตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ไปกดตรงคำว่ายืนยันเลยค่ะ พอมาหน้านี้นะคะ เขาจะให้เราใส่รหัสยืนยันตัวตน โดยที่เขาจะส่งรหัสไปให้เราที่ เอส เอ็ม เอส นะคะ เราก็ไปกดเปิดกล่องข้อความนะคะ แล้วก็เอารหัสที่ได้นะคะ มาพิมพ์ลงไปตรงนี้ค่ะ พิมพ์เสร็จก็กดลงไปตรงคำว่าดำเนินการต่อตรงนี้นะคะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้สั่งซื้อสินค้า แล้วก็จ่ายโดยการผ่อนกับ ช้อปปี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีข้อความขึ้นมาบอกเลยนะว่าการชำระของคุณได้ถูกอนุมัติโดย SPayLater แล้วนะคะ ยอดชำระจำนวน สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะบอกวงเงินคงเหลือนะคะ ว่าเขาอนุมัติมาให้เราเท่าไหร่ แล้วตอนนี้เราใช้ไปแล้ว แล้วเราจะเหลือยอดคงเหลือจะโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ ที่เราสามารถใช้ผ่อนต่อได้อีกนะคะ ทีนี้ถ้าใครมียอดเงินหรือมีเครดิตคงเหลือตรงนี้อีกนะคะ แล้วอยากซื้อสินค้าอีก แล้วก็จะผ่อนอีกก็ผ่อนไปอีกได้เลยนะคะ เท่าที่เรายังมีวงเงินคงเหลืออยู่ จะผ่อนกี่ครั้งก็ได้กี่ชิ้นก็ได้นะคะ ในเวลาเดียวกันนะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ แล้วก็ราคาสินค้าที่เราจะผ่อนนะคะ ช้อปปี้ เขาไม่ได้กำหนดเลยนะคะ ว่าจะต้องเป็นราคาสินค้าเป็นพันเป็นหมื่นนะคะ เราซื้อสินค้าแค่ชิ้นละ สองร้อย บาทนะคะ แล้วเราอยากจะจ่ายเดือนหน้านะคะ อยากจะผ่อน หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน ก็สามารถทำได้นะคะ โดยเขาจะบอกยอดไว้เลยนะคะ ว่าเราจะต้องจ่าย เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ด บาท แล้วก็ สองร้อย หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะบอกยอดเหมือนที่อย่างที่เมื่อกี้นี้เรากดนะคะ เราก็สามารถทำการสั่งซื้อสินค้าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าราคาถูก หรือราคาแพง ตราบใดที่เรามียอดคงเหลืออยู่ในเครดิตคงเหลือตรงนี้นะคะ เราก็สามารถกดผ่อนสินค้าได้ทั้งหมดเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวคราวนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการชำระเงินคืนบ้างนะคะ ว่าเราใช้วงเงินไปแล้วเราจะจ่ายให้ ช้อปปี้ เขาเมื่อไหร่ยังไงนะคะ ยอดทาง ช้อปปี้ เขาจะนับเป็นเดือนนะคะ ก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบของเดือนอย่างนี้นะคะ เราซื้อเดือนนี้ก็จะไปจ่ายวันที่สิบของเดือนหน้าอย่างนี้นะคะ ถ้าเราซื้อตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ มันก็จะเหมือนวันที่เราจะจ่ายคืนนะคะ มันก็คือจะอีกนาน แต่ถ้าเราไปซื้อไปปลายเดือนนะคะ มันก็จะเหมือนแบบ อุ้ยเดี๋ยววันที่สิบก็คือจะต้องจ่ายแล้ว ถ้าใครอยากจะจ่ายช้าๆนะคะ ก็รีบซื้อตั้งแต่ตอนต้นเดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งที่สองอะไรแบบนี้นะคะ ซื้อต้นเดือนของภายในเดือนนี้ เดี๋ยววันที่สิบของเดือนหน้านะคะ เราก็ไปจ่ายชำระเงินนะคะ สมมุตินะคะว่าวันนี้เป็นวันที่ สิบ แล้วนะคะ เราก็ไปกดทำการจ่ายเงิน พอเราจ่ายปุ๊บนะคะ เงินมันจะกลับเข้าไปอยู่ในเครดิตคงเหลือทันทีเลยนะคะ ถ้าเราจะซื้อสินค้าต่อนะคะ เราก็กดซื้อได้เลยทันทีนะคะ ไม่ต้องรอว่า หนึ่ง วัน สอง วันนะคะ จ่ายปุ๊บนะคะ เงินเข้าปุ๊บนะคะ แล้วเราก็จะผ่อนสินค้าต่อได้เลยทันทีนะคะ สะดวกมากๆเลยนะคะ ทีนี้สำหรับวิธีกดชำระเงินนะคะ เวลาถึงดิวแล้วนะคะ จะต้องชำระยังไงจะมาบอกในคลิปถัดไปนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ